เหรียญสิบบาทปีกาญจนาภิเษกนะครับ เจอแบบนี้เป็นเหรียญปกตินะครับ ยังไม่ได้รับซื้อนะครับ เหรียญที่เป็น ด้านก้อยกับด้านหัวหันไปทางเดียวกันแบบนี้ยังไม่ได้รับซื้อนะครับ แบบที่รับซื้อจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือด้านก้อยกับด้านหัวสลับกันนะครับ จำได้ไม่ยากเลยนะครับ ลองลองศึกษาแล้วลองจดจำดูนะครับ รับซื้อแบบที่เป็นหัวกลับนะครับ เฉพาะรุ่นนี้กาญจนาภิเษกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญหนึ่งบาท สองบาท ห้าบาท สิบบาท ยี่สิบห้า สตางค์หรือว่าห้าสิบ สตางค์นะครับ ทุกชนิดราคา ถ้าเป็นรุ่นนี้นะครับ รับซื้อแบบที่เป็นหัวกลับเท่านั้นนะครับ เหรียญสิบบาทของในหลวงรัชกาลที่เก้ามีสองรุ่นนะครับ รุ่นนี้จะเป็นเหรียญซีรีส์ใหม่นะครับ ก็คือ พระเศียรของในหลวงจะใหญ่นะครับ ถ้าเกิดว่าดูแค่ปีพศขายได้เลยนะครับ ตอนนี้ที่ผมรับซื้อของรุ่นนี้นะครับ นี่นะครับ รุ่นนี้นะครับ นี่นะครับ พระเศียรใหญ่นะครับ จะรับซื้อ ปีห้าสามนะครับ ราคารับซื้อไม่แพงนะครับ อยู่ที่เหรียญละ สิบห้าถึงยี่สิบ บาทนะครับ อันนี้ถ้าดูแค่ปีพศนะครับ ขายได้เลยมีปีห้าสามเหรียญละ สิบห้าถึงยี่สิบ บาทนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครเจอเหรียญในรูปแบบนี้นะครับ <coughs> ถ้าเกิดว่าเจอในรูปแบบนี้เป็นปีพศอะไรก็ได้นะครับ รับซื้อ สองร้อยถึงห้าร้อย บาทนะครับ นี่นะครับ ดูชัดๆนะครับ เหรียญ พระเศียรใหญ่แบบนี้นะครับ หมุน นี่นะครับ เป็นลักษณะของพระเศียรขวางนะครับ เดี๋ยวดูชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตั้งเหรียญด้านก้อยขึ้นก็ได้นะครับ แล้วก็หมุน อ่า นี่นะครับ ถ้าใครเจอแบบนี้รับซื้อนะครับ เหรียญละ สองร้อยถึงห้าร้อย บาทนะครับ
มาปิดท้ายกันอีกสักรุ่นนะครับ เหรียญสิบบาทยอดนิยมตลอดกาลเลยนะครับ เหรียญสิบบาทปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดนะครับ ยังพบเจอกันอยู่นะครับ ดูแค่ปีพศขายได้เลยนะครับ สองห้าสามหนึ่ง นะครับ ราคารับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละห้าร้อยบาทนะครับ รับซื้อเหรียญละห้าร้อยจนถึง หนึ่งพัน บาทนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ถ้าเป็นสภาพไม่ผ่านการใช้งานก็ขั้นต่ำ หนึ่งพัน บาทนะครับใครที่มีเหรียญแบบในคลิปนะครับ ดูคลิปเข้าใจมีเหรียญแบบในคลิป ต้องการที่จะขายถ่ายรูปชัดๆ ส่งมาทางข้อความเพจ หรือว่าจะส่งรูปมาทางไลน์ก็ได้นะครับ